คุณหมอที่ภูเก็ตถูกชายชาวต่างชาติ ป้าบเข้าให้ที่กลางหลังครับ พร้อมพูดจาเหยียดหยามด้วยนะครับบอกว่าเป็นแค่ ชนพื้นเมือง ดูถูกอย่างมากนะครับพูดแบบเป็นภาษาอังกฤษนะครับแปลความหมายได้ประมาณนี้แหละครับคือ เหยียดหยามคนไทยครับบอกว่าเป็นแค่ชนพื้นเมืองครับ ไม่หนำซ้ำนะครับเมียของฝรั่งซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ อ้างว่าตนน่ะรู้จักกับตำรวจ ตนน่ะมีลูกชายเป็นตำรวจรู้จักกับตำรวจยศใหญ่หลายๆคน จะเอาใคร เข้าคุกก็ได้ไปข่มขู่คุณหมออีกครับ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับวันนั้นคุณหมอเลิกงาน แล้วก็ได้ชวนเพื่อนที่ทำงานไปเดินเล่นที่ชายหาด ชายหาดนั้นมันก็จะมีพูลวิลล่าของฝรั่งคนนี้อยู่ครับ ทางลงพูลวิลล่ามันก็จะเป็นบันไดที่จะไปเชื่อมชายหาดใช่ไหมครับคุณหมอก็เดินชายหาดอยู่กับเพื่อนพอดีเดินไปเดินมาก็เมื่อยครับก็มาเดินมานั่งพักตรงบันไดที่จะขึ้นพูลวิลล่าแต่ห่างจากตัวบ้านมากนะครับแต่ห่างจากตัวบ้านมากเลยครับ มันเป็นทางลงจากพื้นที่ของบ้านจะมาชายหาดครับแต่ห่างมากครับ คุณหมอก็มานั่งพักเฉยๆครับกับเพื่อนสองคนสักพักหนึ่ง ชายต่างชาติก็ถือกล้องถือโทรศัพท์ถ่าย วิดีโอออกมาแล้วก็มาป้าบเข้าที่กลางหลังคุณหมอครับ ป้าบเข้าไปเลยครับหมอผู้หญิงนะครับย้ำว่าหมอผู้หญิงฮะแล้วผู้ชายแล้วชายชาวต่างชาติน้ำหนักเป็น100 กว่าโลครับป้าบเข้าไปที่กลางหลังเลยครับ หลังจากนั้นเมียของฝรั่งก็มาเสริมทัพครับบอกว่า รู้จักกับตำรวจยศใหญ่จะเอาใครเข้าคุกก็ได้จริงๆขู่เยอะกว่านั้นนะครับผมพูดไม่ได้ครับเยอะกว่านั้นเลย สักพักหนึ่งเมียฝรั่งก็โทรหาตำรวจ ตำรวจก็มาอย่างไวเลย มาเจรจาจะให้คุณหมอขอโทษ เพื่อนๆมันพีคตรงที่ว่าจะให้คุณหมอขอโทษนะครับ ตำรวจสองนายเนี้ย ไอ้ตำรวจสองนายนี้มันโดนฝรั่งล้างสมองไปแล้วครับ บอกว่าไงรู้ไหม ฝรั่งให้หมอขอโทษ แต่ฝรั่งจะไม่ขอโทษคุณหมอแล้วเรื่องก็จะจบคุณหมอไม่ยอมสิครับศักดิ์ศรีของคนไทยครับไม่ยอมอะฮะแจ้งความเลยครับ ไอ้ตำรวจสองนายนี้ตำรวจน้อยสองนายนี้ต้องสอบสวนด้วยนะครับ ทำงานรับใช้ ชาวต่างประเทศนะครับตำรวจสองนายนี้ครับไม่มองความเป็นจริงนะครับ คุณหมอโดนต้าบเข้าที่กลางหลังนะฮะจะให้คุณหมอขอโทษฝรั่งเดี๋ยวต้องไปสอบสวนด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีหลายนายนะฮะที่ภูเก็ตเขาไปสืบสาวกันมาแล้วว่าโดนล้างสมองกันไปหลายคนแล้วนะครับ เพราะอำนาจเงินครับ จะกลายเป็นเมืองฝรั่งไปแล้วครับ ฝรั่งกลายเป็นมีอำนาจในภูเก็ตแล้วครับตอนนี้ครับ ต่อครับหลังจากนั้นคุณหมอก็ไปแจ้งความเลยครับ แจ้งความคุณหมอไม่ยอมฮะเพื่อศักดิ์ศรีของตนและศักดิ์ศรีของชาวไทยครับฝรั่งมาทำอย่างนี้ได้ไงครับ หลังจากนั้น ทนายของฝรั่งก็มาเข้าพบกับตำรวจพร้อมฝรั่งนะครับ ทนายมาแก้ต่างให้ฝรั่งด้วยนะฮะแก้ต่างว่าไงรู้ไหมฮะ ผู้หญิงคุณหมอไปลื่นล้มใส่เท้าเขาเองครับ ทั้งที่มีคลิปนะครับคลิปนี้เห็นเต็มๆเลยครับป้าเขาให้นะครับป้าเขาให้นะครับ คลิปก็เห็นอยู่ชัดๆแล้วไปบอกว่าคุณหมอที่เป็นคุณหมอไปลื่นล้มใส่เท้าฝรั่งครับ ตอนนี้ สื่อมวลชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ เข้าไปทำข่าวเรื่องนี้กันเต็มไปหมดแล้วนะครับ พร้อมไปสืบประวัติฝรั่งด้วยนะฮะรู้ทราบมาว่าเป็นเจ้าของปางช้างศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ช้างนะครับ แล้วมีเพจไปขุดอีกนะครับว่าเจ้าของปางช้างมีช้างแค่ตัวเดียวเองนะครับที่ปางช้างมีช้างของตัวเองแค่ตัวเดียวนะฮะนอกนั้นไปเช่ามาเพื่อจะเรียกรับเงินบริจาคนะครับ เอาแล้วครับเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ เปิดศูนย์อนุรักษ์ช้างบังหน้าฮะแล้วเอาช้างก็เช่าช้างมา เพื่อจะเรียกรับเงินบริจาคอันนี้จะจริงหรือไม่ต้องรอดูต่อไปนะฮะเพราะว่ามีเพจไปขุดแล้วครับไปขุดประวัติแล้วฮะ ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือบันไดที่คุณหมอไปนั่งนะครับคือเป็นการปลูกลุกล้ำเขต พื้นที่สาธารณะนะครับผิดอีกแล้วนะครับ ที่อ้างว่าไปนั่งบันไดของ พูลวิลล่าหรูนั้นนะฮะที่ฝรั่งไปต้าเขาให้บันไดนั้นคือเป็นการสร้างลุกล้ำนะครับ เข้ามาเป็นที่สาธารณะนะฮะ โดนอีกนะครับนี่ครับ ตอนนี้สั่งรื้อถอนไปแล้วครับบันไดที่คุณหมอไปนั่งครับ มันลุกล้ำมาเขตชายหาดครับ เอาอีกแล้วครับ ผมว่าให้หน่วยงานราชการเพิกถอนใบอนุญาตไปเลยครับเพิกถอนวีซ่าเพิกถอนพาสปอร์ตให้ออกจากประเทศไปเลยครับ มีพฤติกรรมเหยียดหยามคนไทยครับพูด เหยียดหยามทำร้ายร่างกายคนไทยแล้วก็เหยียดหยามไม่ให้เกียรติครับเป็นภัยต่อประเทศไทยครับต้องเอาออกครับอย่าให้มาอยู่ประเทศไทยครับแล้วก็ไม่ต้องให้เข้าประเทศไทยตลอดชีวิตครับอย่าเห็นแก่นักท่องเที่ยวครับต่างชาติอย่างนี้รับไม่ได้ครับคนไทยให้เกียรติตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ เรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมดูหน่อยนะครับผมรับไม่ได้จริงครับ